ันนี้วันที่สิบสิงหาคมสองพันหกสิบหกนะคะลูกคนที่สามมาถึงโรงพยาบาลแล้วค่ะวันนี้มีเจาะเลือดด้วยค่ะมีตรวจหมอนัดตรวจแล้วก็เจาะเลือดเป็นตา <c oughs> อ่ามีนัดตรวจแล้วก็เจาะเลือดด้วยนะคะ มาถึงโรงพยาบาลแล้วเดี๋ยวจะเข้าไปในตึกนู้นนะคะสีชจพูนู่นค่ะอวันนี้มีเจาะเลือดด้วยเสียวจังเลยเอาเป๋าก่อน 不亮了。<Bien. S 2> <laughs> เอเลือดด้วยดูแว่นตาดิแว่นตาเหนไหมคะเดี๋ยวจะเข้าไปทางโน้นนะคะ จะเข้าไปทางนู้นนะคะไม่รู้บัตรคิวหมดยังหรือว่าไปตามคิว เดี๋ยวไปทางนู้นนะคะ tiêm um, bay nát cẩn ประชาชนเก็บกรเป๋าตั้งก่อน ไปค่ะมอนัทคนะ่ะมอนัทเนาะมีช่องที่สามเลยตู้ต้องหมอเอกมานี่ตรงนัทไหมจา้นะจาตรงค่ะอ่าไปเลยเอาบัตรคิวตรงคลินิกลูกกล้วยก่อนแล้วค่อยไปห้องเจาะเลือดนะคะเจาะเลือดอยู่ตรง,ง,รงไหนคะมาตรงนีกน้กนะ่อนค่ะร้านเขาตามก่อนไหมได้คุณจะรู้เรื่องเนาะจะยื่นรับวขัดคิวตรงคนเสื้อสีสีเขียวนะอ่า,าแล้วเดี๋ยวให้เขาจะให้ไปห้องเจาะเลือดเลยขอบคุณมากค่ะเดินไปเลี้ยวก่อนห้ออดเลืค่ะ สัดีค่ะท้งไหนคะตรงไปไปทางนู้นใช่ไหมคะขอบคุณมากคะ่ะไปเจาะเลือด เก็บบัตรประชาชนก่อนเดี๋ยวจะไปที่ห้องเจาะเลือดนะคะได้คิวนี้34